สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอ่านมาเล่า ที่จะพาคุณเจาะลึกทุกประเด็นร้อนที่ใกล้ตัวเรา ลองถามตัวเองดูนะครับว่า คุณเคยซื้อลอตเตอรี่ไหม หรือคุณเคยขอเลขเด็ดจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บ้างไหม ความหวังที่จะเปลี่ยนชีวิตเพียงชั่วข้ามคืน ด้วยตัวเลขไม่กี่ตัว เป็นปรากฏการณ์ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน แต่เคยสงสัยไหมครับว่า เมื่อเราพูดถึงการเสี่ยงโชคด้วยตัวเลข เรากำลังคุยกันเรื่องของคณิตศาสตร์ หรือกำลังคุยกันเรื่องของความเชื่อกันแน่ วันนี้ครับ เราจะมาเปิดเผยความจริงเบื้องหลังเกมแห่งโอกาสนี้จากสองมุมมองที่แตกต่างกันสุดขั้ว ด้านหนึ่งคือ ทฤษฎีความน่าจะเป็น ที่อธิบายความจริงว่าทำไมการถูกรางวัลถึงยากเย็นแสนเข็ญ และทำไมสัญชาตญาณของเรามักจะผิดพลาดในการประเมินความเสี่ยง แต่อีกด้านหนึ่งเราจะเจาะลึกถึงพิธีกรรมทางความเชื่อ และเคล็ดลับในการซื้อลอตเตอรี่ในสังคมไทย ที่เน้นไปที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และคาถาขอหวย ซึ่งเป็นเหตุผลทางสังคมที่ทำให้ตัวเลขเหล่านี้ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญที่สุดเราจะมาดูผลกระทบด้านลบของการถูกลอตเตอรี่ที่หลายคนอาจคาดไม่ถึง ตั้งแต่ภาระภาษี การแบ่งรางวัล ไปจนถึงความเสี่ยงทางการเงิน ที่อาจนำไปสู่การล้มละลาย หากไม่มีการวางแผนที่ดี เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะวันนี้เราจะมาทลายความเข้าใจเดิมๆ เกี่ยวกับการเสี่ยงโชค เพื่อให้คุณมองปรากฏการณ์ลอตเตอรี่ด้วยวิจารณญาณที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านของตรรกะและสังคมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวมากๆ ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ เรื่องลอตเตอรี่หรือหวยนี่แหละค่ะ แต่เราจะไม่ได้ดูกันแค่ว่า เอ๊ะ งวดนี้เลขไหนดังนะคะ แต่จะไปไกลกว่านั้นเลย คือดูตั้งแต่ความฝัน ความหวังที่จะแบบพลิกชีวิตกันเลยทีเดียว ไปจนถึงความจริงในมุมคณิตศาสตร์ แล้วก็ผลกระทบต่างๆ ที่อาจจะคาดไม่ถึง รวมไปถึงวัฒนธรรมความเชื่อที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายมุมเลยค่ะ มีทั้งบทวิเคราะห์ที่พูดถึงผลกระทบหลังถูกรางวัลแบบเข้มข้นเลยนะคะ มีวิดีโอที่พาไปดูเรื่องความน่าจะเป็นแบบให้เห็นภาพชัดๆ แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมการซื้อหวยของคนไทยเราโดยเฉพาะด้วยค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนคุยให้เห็นภาพรวมชัดๆอะค่ะ ว่าจริงๆ แล้วโอกาสมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วถ้าเกิดฟลุกขึ้นมาจริงๆ เนี่ย ต้องเตรียมรับมือกับอะไรบ้าง พวกกลยุทธ์ ความเชื่อต่างๆ ที่คนใช้กัน แล้วเอ๊ะ ทำไมเรื่องหวยเนี่ยมันถึงแบบฝังรากลึกในสังคมเราขนาดนี้ มาลองแกะกล่องเรื่องนี้กันค่ะ เริ่มคำถามแรกเลยดีกว่านะคะ ที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุด โอกาสที่เราจะถูกรางวัลใหญ่สุดๆ อย่างรางวัลที่ 1 เนี่ย มันยากง่ายแค่ไหนคะในทางสถิติ
ครับ ต้องบอกว่ายากมากครับ ยากมากๆ เลย ถ้าดูข้อมูลเมืองนอกอย่าง Powerball ที่อเมริกาเนี่ยนะครับ ข้อมูลปี 2021 โอกาสถูกแจ็คพอตนี่คือ 1 ต่อ 292 ล้าน
โห 292 ล้าน
ครับผม น้อยกว่าโอกาสที่จะถูกฟ้าผ่านี่เกือบ 20,000 เท่าเลยนะครับ
โอ้โห
ส่วนลอตเตอรี่ของอังกฤษ UK Lotto แบบ 659 โอกาสก็ 1 ต่อ 45 ล้าน ซึ่งก็ยังน้อยมาก ๆ อยู่ดีครับ
ฟังแล้วแทบจะเป็นศูนย์เลยนะคะ 1 ต่อ 292 ล้านเนี่ย แล้วถ้าเทียบกับบ้านเราล่ะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย พอจะใกล้เคียงกันไหมคะ
สำหรับของไทยเรานะครับ ด้วยความที่เป็นเลข 6 หลักเนี่ย โอกาสที่จะถูกรางวัลที่ 1 แบบตรงๆเลยนะครับ คือ 1 ในล้านพอดีครับ
1 ในล้าน
ครับ หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 0.0001%ครับผม ก็ยังถือว่าน้อยน้อยมากๆครับ ถึงแม้จะดูเยอะกว่า Powerball เยอะเลย แต่ก็นั่นแหละครับ เปอร์เซ็นต์มันต่ำมากจริง
อื่นอีก
เป็นคำถามที่ดีครับ คือนอกจากเรื่องความหวังรวยทางลัดเพียวๆแล้วเนี่ย มันก็มีมิติอื่นด้วยครับ ทั้งจิตวิทยาสังคมอย่างที่บอก การซื้อสลากมันให้ความรู้สึกตื่นเต้นนะ ได้ลุ้น ได้มีส่วนร่วม มีเรื่องคุยกับคนอื่น เดี๋ยวเราจะไปลงลึกเรื่องนี้ในมุมวัฒนธรรมไทยกันต่อครับ แต่ว่าขอกลับมาที่เรื่องตัวเลขอีกนิดนึงก่อน
ได้เลยค่ะ งั้นเรื่องวิธีการเลือกตัวเลขล่ะคะ อันนี้ก็ฮิตมาก มีทั้งแบบเลขประจำตัว เลขวันเกิดลูก เลขทะเบียนรถ หรือจากฝัน จากเหตุการณ์แปลกๆ เทียบกับแบบที่ให้เครื่องสุ่มให้เลยที่เรียกว่า Quick Pick แบบไหนมันเพิ่มโอกาสได้จริงไหมคะ หรือว่าเป็นแค่ความเชื่อ
เรื่องนี้น่าสนใจครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย สถิติเขาชี้ว่าจำนวนคนที่ถูกรางวัลด้วยวิธี Quick Pick น่ะมีมากกว่าคนที่เลือกเลขเองนะ
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ แต่พอลองเอามาคิดเป็นสัดส่วน เทียบกับจำนวนคนทั้งหมดที่ใช้วิธีนั้นๆซื้อ ปรากฏว่าอัตราส่วนมันแทบไม่ต่างกันเลยครับ ถ้ามองในมุมคณิตศาสตร์แบบเพียวๆเลยนะ โอกาสมันเท่ากันเป๊ะครับ ไม่ว่าจะเลือกเลขวันเกิดใคร หรือจะให้เครื่องสุ่มให้ เพราะว่าการออกรางวัลเนี่ยมันเป็นการสุ่มที่เป็นอิสระต่อกันจริง ๆ คือมันไม่มีความจำจากงวดก่อนๆ เลขที่เคยออกไปแล้วก็มีโอกาสออกซ้ำได้เท่ากับเลขที่ไม่เคยออกเลย ไอ้ความเชื่อที่ว่าเลขนี้ออกบ่อยต้องออกอีกแน่ หรือเลขนี้ไม่เคยออกเลย ต้องออกเร็วๆนี้แหละ อันเนี้ยทางสถิติเขาเรียกว่า gambler's fallacy ครับ หรือความเชื่อผิดๆของนักพนันนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ชัดเจนเลยว่าในทางคณิตศาสตร์นี่ ถูกเลขมีสิทธิ์เท่า ๆกันหมดเลย งั้นสมมุติสมมุตินะคะ แบบว่าสุดๆเลย ใครสักคนโชคดีมากจริง ๆ ถูกรางวัลใหญ่เปรี้ยงขึ้นมา แน่นอนชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ก็ได้ยินมาเหมือนกันค่ะว่า มันไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียวเสมอไป มันมีผลกระทบอะไรที่เราอาจจะคาดไม่ถึงซ่อนอยู่บ้างคะ
ถูกต้องเลยครับ การต้องมารับมือกับเงินก้อนใหญ่มาก ๆ ที่ได้มาแบบปุบปับเนี่ย มันมีความซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ จากบทความหนึ่งที่เราไปดูมา เขาสรุปผลกระทบด้านลบไว้หลายข้อเลย อย่างแรกเลย อาจจะดูbasic basic นะครับ แต่สำคัญมากคือตั๋วหายคืออดได้เงินเลยนะ
เอ้า
ครับ มีเคสตัวอย่างของคุณผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเลรินเวสต์ถูก Powerball ตั้ง 300 กว่าล้านดอลลาร์ แต่เกือบไม่ได้เงินนะครับ เพราะหาตั๋วไม่เจอ
โห แล้วทำไงคะ
โชคดีมากครับ ลูกสาวไปเจอในรถพอดีเลยรอดไป บทเรียนสำคัญเลยคือตั๋วสลากเนี่ยมันเหมือนเงินสด ต้องเก็บรักษาให้ดีมากๆ แล้วก็ควรจะเซ็นชื่อด้านหลังทันทีเลยครับ เพื่อเป็นหลักฐานป้องกันคนอื่นเอาไปขึ้นเงินแทน
นึกภาพตามแล้วใจหายเลยค่ะ เกือบไปแล้วจริง
ใช่ครับ ประเด็นต่อมาคือ อาจจะได้เงินเต็มจำนวนอย่างที่ฝันไว้ อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องภาษีนะครับ แต่หมายถึงการต้องแบ่งรางวัล
ๆ แบ่งกับใครคะ
แบ่งกับคนที่ถูกเลขชุดเดียวกับเราน่ะสิครับ ถ้าเกิดงวดนั้นมีคนถูกเลขชุดเดียวกับเราหลายคน แจ็คพอตก็จะถูกหารไปตามจำนวนหัวเลย อย่างเคยมีเคสที่ North Carolina ลอตเตอรี่ Pick 4 เลข 00000 ออกมาเนี่ย มีคนถูกพร้อมกันถึง 2,000 คน
2,000 คน
ครับ จากแจ็คพอต 7.8 ล้านดอลลาร์ สุดท้ายได้ไปคนละประมาณ 3,900 ดอลลาร์เท่านั้นเอง
โห จากล้านเหลือแค่หลักพันเองเหรอคะเนี่ย
ครับ มันเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะถ้าเราไปเลือกเลขที่แบบฮิตๆกันมากๆนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องสำคัญเลยคือภาษีครับ อันนี้ซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะ อย่างในอเมริกาเนี่ย นอกจากจะโดนหักหน้าที่จ่ายไปก่อนเลย 25%เป็นภาษีกลางนะ ยังต้องไปเสียภาษีเงินได้ประจำปีตามขั้นบันไดสูงสุดอีก แล้วก็ยังมีภาษีของรัฐที่ตัวเองอยู่อีกต่างหาก บางทีถ้าไปซื้อต่างรัฐแล้วถูก ก็อาจจะโดนภาษีซ้ำซ้อนอีก สรุปคือเงินที่ได้เข้ากระเป๋าจริงๆ เนี่ยอาจจะน้อยกว่าตัวเลขแจ็คพอตที่เราเห็นเห็นกันอยู่พอสมควรเลยครับ
ฟังดูแล้วการบริหารจัดการเงินนี่เรื่องใหญ่จริง ๆ นะคะ
สำคัญมากครับ และที่น่าเสียดายมากๆ อีกเรื่องคือ การไม่มาขึ้นรางวัลจนหมดเขตเวลา
มีด้วยเหรอคะแบบนี้
มีครับ แล้วก็มีเคสใหญ่ด้วย ปี 2011 ตั๋ว Powerball ที่ถูกรางวัล 77 ล้านดอลลาร์ ที่ซื้อในรัฐจอร์เจีย ไม่มีใครมาแสดงตัวรับเงินภายใน 180 วันตามกำหนด
โห 77 ล้าน แล้วเงินไปไหนคะ
ก็ถูกยึดคืนเข้ารัฐไปตามระเบียบครับ กลายเป็นสถิติเงินรางวัลที่ไม่ถูกเคลมสูงที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาเลยครับ แล้วที่น่ากังวลกว่านั้นอีก คือมีสถิติที่น่าตกใจว่าเกือบ1ใน 3 ของคนที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ลงเอยด้วยการประกาศล้มละลายในเวลาต่อมา
ฮะ 1 ใน 3ล้มละลายเลยเหรอคะ ตัวเลขนี้น่าตกใจมาก แสดงว่าการมีเงินเยอะมากๆ นี่ไม่ได้การันตีความสุขหรือความมั่นคงเลยจริง ๆ ถ้าอย่างนั้นสำหรับคนที่โชคดีมากๆจริง ๆ เนี่ย เขาควรจะเตรียมตัวรับมือยังไงดีคะ
คำแนะนำสำคัญจากบทความต่างๆ ที่เราดูมานะครับคนเน้นไปที่การตั้งหลักให้ดีครับ อย่างแรกเลยคือ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งรีบใช้เงินก้อนใหญ่ หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญทันที และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือรีบสร้างทีมที่ปรึกษามืออาชีพที่ไว้ใจได้ขึ้นมาทันที
ทีมที่ปรึกษาหมายถึงใครบ้างคะ
ควรจะต้องมีทนายความครับ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต หรือ CPA ที่เก่งเรื่องภาษีและการเงินสำหรับคนรวยๆนะครับ แล้วก็ที่ปรึกษาทางการเงิน หรือ Financial Advisor ที่มีประสบการณ์ดูแลลูกค้าที่ได้เงินก้อนใหญ่มาแบบนี้โดยเฉพาะ ทีมนี้จะช่วยเราได้เยอะมากครับ ทั้งวางแผนภาษี วางแผนการลงทุน การปกป้องทรัพย์สิน แล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้เราตัดสินใจอะไรผิดพลาดด้วยอารมณ์นะครับ
การสร้างทีมนี่ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ก็คงจำเป็นจริง ๆ แหละเนาะ เพื่อให้จัดการเงินก้อนโตนี้อย่างรอบคอบที่สุด
จำเป็นมาก ๆ ครับ เพราะความผิดพลาดทางการเงินเวลาเรามีเงินเยอะ ๆ เนี่ย ผลกระทบมันใหญ่หลวงจริง ๆ ครับ ข้อแนะนำต่อมาก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการก่อหนี้เพิ่ม ถึงแม้ว่าพอมีเงินเยอะแล้ว ธนาคารอาจจะอยากให้กู้มากขึ้นก็ตาม แต่การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐที่สุดแล้วครับ และข้อสุดท้าย อันนี้อาจจะฟังดูขัดใจนิดหน่อยนะครับ คืออย่าเพิ่งรีบลาออกจากงานทันที
อ้าว ทำไมล่ะคะ น่าจะเป็นสิ่งแรก ๆ เลยที่คนถูกหวยอยากจะทำใช่ไหมคะ ลาออกไปใช้ชีวิต
ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าใจได้เลยครับว่าอยากจะฉลองอิสรภาพทางการเงิน แต่การที่เรามีรายได้ประจำเข้ามาเรื่อยๆ ในระหว่างที่กำลังวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และรอให้เงินรางวัลจัดการเข้าบัญชีเรียบร้อยดีแล้วเนี่ย ซึ่งอาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับ มันเหมือนเป็นกรอบป้องกันให้เราครับ ช่วยให้เรามีสติไม่ตัดสินใจอะไรไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ รอให้ทุกอย่างมันนิ่งก่อน มีแผนชัดเจนก่อน แล้วค่อยตัดสินใจเรื่องงานก็ยังไม่สายนี่ครับ
อืเป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็รอบคอบมากๆเลยค่ะทำให้เห็นภาพเลยว่าเบื้องหลังความฝันที่จะรวยเร็วเนี่ย มันมีความจริงจัง มีเรื่องที่ต้องจัดการต้องรับผิดชอบอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้ขอย้อนกลับไปที่เรื่องคณิตศาสตร์นิดนึงค่ะ เห็นว่าจุดเริ่มต้นของทฤษฎีความน่าจะเป็นที่เราเรียนเรียนกันเนี่ย มันเกี่ยวพันกับเรื่องการพนันแล้วก็ลอตเตอรี่โดยตรงเลยเหรอคะ
ชื่อ Chevalier de Mere เขามีปัญหาคาใจเกี่ยวกับโอกาสชนะในเกมลูกเต๋าอยู่ 2 แบบ ก็เลยไปปรึกษาเบลส พาสคาลซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์อัจฉริยะในยุคนั้น พาสคาลก็เลยเขียนจดหมายไปคุยกับเปียเดเฟมาซึ่งก็เป็นสุดยอดนักคณิตศาสตร์อีกคน การโต้ตอบไปมาของสองคนนี้นี่แหละครับ ที่ถือเป็นการวางรากฐานทฤษฎีความน่าจะเป็นขึ้นมาเลย
โห จากปัญหาของนักพนันเหรอคะเนี่ย แล้วปัญหาที่ว่านั่นคืออะไรคะ
ปัญหาของเดอเมเร่คือ เกมแรกนะครับ เขาทอยลูกเต๋าหนึ่งลูก 4 ครั้ง แล้วพนันว่าจะต้องออกเลข 6 อย่างน้อย 1 ครั้ง เขาเล่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองได้เปรียบ แต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ซึ่งพาสคาลกับแฟร์มาก็คำนวณให้ดูครับว่า โอกาสชนะมีประมาณ 52%คำนวณจาก 1 ลบด้วย5ส่วน6ยกกำลัง 4 ก็คือไม่กว่า 50%สรุปว่าเขาได้เปรียบจริง ๆ ในระยะยาว
อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้ make sense
แต่เกมที่ 2 นี่สิครับ คือทอยลูกเต๋า 2 ลูกพร้อมกัน 24 ครั้ง พนันว่าจะต้องออก Double Six คือ6ถึง2ลูก อย่างน้อย 1 ครั้ง เดอเมเร่เนี่ย ด้วยสัญชาตญาณนักพนันเก่า ก็คำนวณคร่าวๆในใจ คิดว่าน่าจะยังได้เปรียบเหมือนเดิมนะ เพราะโอกาสเกิด Double Six เนี่ยส่วน 136 มันน้อยกว่าออกเลข 6 ลูกเดียวเนี่ยส่วน 16 อยู่ 6 เท่า เขาก็เลยเพิ่มจำนวนครั้งจาก 4 ครั้งในเกมแรกเป็น 24 ครั้ง คือ4คูณ6ไงครับ
ฟังดูสมเหตุสมผลนะคะ
ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลครับ แต่ปรากฏว่าคราวนี้เขากลับเสียเงิน ปาสคาลกับแฟร์มาก็เลยคำนวณให้ดูอีก ซึ่งอันนี้ซับซ้อนขึ้น ต้องใช้หลักการที่ต่อมาพัฒนาเป็นทฤษฎีบทที่นาม หรือ binomial theorem มาช่วยคำนวณ พบว่าโอกาสชนะจริง ๆ ในเกมที่ 2 เนี่ย มีแค่ประมาณ 49%เท่านั้นเองครับ กลายเป็นว่าเกมนี้เขาเสียเปรียบนิด
โอ้โห น่าทึ่งมากเลยค่ะ ที่สัญชาตญาณมันพลาดได้ขนาดนั้น แม้แต่กับนักพนันที่มีประสบการณ์นะคะ แล้วเห็นว่าไม่ใช่แค่เดอเมเร่นะคะ แม้แต่นักคณิตศาสตร์เก่งๆ บางท่าน ก็เคยเข้าใจเรื่องความน่าจะเป็นคลาดเคลื่อนไปเหมือนกัน
ถูกต้องครับ มีตัวอย่างคลาสสิกเลย อย่างชางโลลงดาลงแบร์นักคณิตศาสตร์นักปรัชญาชื่อดัง เขาเคยคำนวณโอกาสที่จะได้หน้าหัวอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ในการโยนเหรียญสองครั้งผิดไป เขาคิดว่ามันมี 3 ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ คือหัวครั้งแรก ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อย เขาก็เลยตอบว่าโอกาสคือ 2 ใน 3 แต่เขาลืมนับกรณีหัวหัวไปนะครับ จริง ๆ มันมี 4 ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้เท่า ๆกัน H H H T T H T T โอกาสที่ถูกตั้งมันคือ 3 ใน 4 ต่างหาก
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่ Gottfried Wilhelm Leibniz คนที่ร่วมพัฒนาแคลคูลัสกับนิวตันนะครับ ก็เคยคิดพลาดไปว่า โอกาสทอยลูกเต๋า2ลูก แล้วได้ผลรวมเป็น 11 กับได้ผลรวมเป็น 12 เนี่ย มันเท่ากัน เพราะเขามองว่า 12 มันมาจาก6 plus 6 ได้วิธีเดียว ส่วน 11 ก็มาจาก5 plus 6 ได้วิธีเดียวเหมือนกัน แต่จริง ๆ แล้ว 11 มันเกิดจาก 5 6 หรือ 6 5 ก็ได้นี่ครับทำให้โอกาสเกิดผลรวม 11 มันเป็น 2 เท่าของผลรวม 12 เรื่องพวกนี้มันยิ่งตอกย้ำเลยครับว่า สัญชาตญาณตามธรรมชาติของมนุษย์เรา เกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นสถิติอะไรพวกนี้ มันไม่ได้แม่นยำเสมอไปนะครับ เรามักจะพยายามมองหารูปแบบ หรือหาเหตุผล ในสิ่งที่จริง ๆ แล้ว มันอาจจะเป็นแค่การสุ่มก็ได้
อื จริงด้วยค่ะ แสดงว่าการที่เราพยายามหาสูตร หรือรูปแบบในการออกรางวัลลอตเตอรี่เนี่ย มันอาจจะขัดกับหลักความน่าจะเป็นพื้นฐานเลยใช่ไหมคะ แต่เคยมีใครไหมคะที่สามารถใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ หรืออาจจะหาช่องโหว่ของระบบ จนสามารถเอาชนะลอตเตอรี่ได้จริง ๆ แบบที่ไม่ใช่แค่ฟลุก
นี่ครับ มีเคสที่ดังมาก ๆ แล้วก็น่าเหลือเชื่อด้วย คือเรื่องของวอลแทร์นักปรัชญาชื่อดังเลยนะครับ กับเพื่อนที่เป็นนักคณิตศาสตร์ ชื่อชาลส์มารีเดลากอนดามีน เกิดขึ้นในฝรั่งเศสศตวรรษที่ 18
โวลแทร์เลยเหรอคะ เขาไปเกี่ยวอะไรกับลอตเตอรี่
เกี่ยวเต็มๆเลยครับ คือตอนนั้นรัฐบาลฝรั่งเศสออกลอตเตอรี่แบบหนึ่งขึ้นมา เพื่อจูงใจให้คนซื้อพันธบัตรรัฐบาล กฎมันมีอยู่ว่า ใครก็ตามที่ซื้อพันธบัตรไม่ว่าจะราคาถูกแค่ไหนก็ตาม จะได้สิทธิ์ซื้อสลากลอตเตอรี่หนึ่งใบในราคาที่กำหนดไว้ และประเด็นคือรางวัลที่ได้เนี่ยมันไม่ได้ผูกกับราคาพันธบัตรหรือราคาตั๋วที่ซื้อเลย เป็นรางวัลใหญ่คงที่
เดี๋ยว หมายความว่า ถ้าซื้อพันธบัตรที่ราคาถูกที่สุดก็ได้สิทธิ์ซื้อสลากเหมือนกัน แล้วก็มีโอกาสได้รางวัลใหญ่เท่ากัน
ใช่เลยครับ นั่นคือช่องโหว่ใหญ่เลย วอลแทร์กับลากอนดามีน และเพื่อนๆ ก็เลยรวมหัวกัน ระดมทุนก้อนใหญ่ไปกว้านซื้อพันธบัตรที่ราคาถูกที่สุดในตลาดมาเป็นจำนวนมหาศาลเลยครับ
เพื่ออะไรอะคะ
ก็เพื่อให้ได้สิทธิ์ซื้อตั๋วลอตเตอรี่ในจำนวนที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้น่ะสิครับ ผลคืออะไรทราบไหมครับ
ถูกรางวัล
ถูกครับ แล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียว พวกเขาสามารถถูกรางวัลใหญ่ได้หลายครั้งมากๆ ทำกำไรไปมหาศาลเลย เทียบเป็นเงินปัจจุบันน่าจะหลายร้อยล้านบาทเลยนะครับ
โอ้โห แล้วรัฐบาลไม่รู้อะคะทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
รู้ครับ รู้ทีหลังและก็พยายามจะฟ้องร้องเอาเงินคืนด้วย แต่แพ้คดีครับศาลตัดสินว่าการใช้ประโยชน์จากความไม่รอบคอบของรัฐบาลไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมาย
โอ้โห สุดยอด
ถือเป็นบทเรียนราคาแพงของรัฐบาลฝรั่งเศสไปเลยครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า บางครั้งความเข้าใจในระบบอย่างลึกซึ้ง บวกกับคณิตศาสตร์เนี่ย มันก็เอาชนะโชคชะตาได้เหมือนกัน แต่ต้องเป็นในสถานการณ์พิเศษที่ระบบมันมีช่องโหว่จริง ๆ นะครับ ก็มีเคสอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่น มีกลุ่มนักลงทุนที่เคยพยายามจะซื้อสลาก Irish Lotto เกือบทุกหมายเลขเลยในปี 1992 ตอนนั้นชุดค่าผสมมันมีแค่ประมาณ 1.9 ล้านชุดเอง ถือว่าน้อยมากเทียบกับปัจจุบัน พวกเขาก็ระดมทุนซื้อไปได้ประมาณ 80%ของเบอร์ทั้งหมด แล้วก็ถูกแจ็คพอตจริง ๆ ครับ
สำเร็จสิคะแบบนี้
สำเร็จครับ แต่โชคไม่เข้าข้างเต็มร้อย เพราะดันมีคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ดันถูกรางวัลแจ็คพอตงวดนั้นด้วยเหมือนกันทำให้สุดท้ายต้องแบ่งเงินรางวัลกันไป
กำไรที่ได้มาเลยน้อยกว่าที่คาดการไว้เยอะเหมือนกัน ก็เป็นอีกตัวอย่างว่า ถึงจะใช้คณิตศาสตร์เข้าช่วย ก็ยังมีความเสี่ยงอื่น ๆ ที่ควบคุมไม่ได้อยู่ดีครับ
โหเรื่องของเวลแตร์นี่สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แสดงให้เห็นถึงการมองเห็นโอกาสจากช่องโหว่ในระบบเลย แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว การซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวยเนี่ย อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนขนาดนั้นเนอะ โดยเฉพาะในสังคมไทยเราที่หวยนี่ดูจะผูกพันกับความเชื่อ วัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะ ทั้งๆที่เราก็คุยกันมาแล้วว่าโอกาสมันน้อยมากจริง ๆ
นั่นสิครับทั้งๆที่รู้ทั้งรู้ว่าโอกาสมันน้อยนิดเดียว แต่ลอตเตอรี่หรือหวยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยจำนวนมากเลยนะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเหตุผลหลักๆ ก็น่าจะมาจากอย่างแรกเลยคือ ความตื่นเต้นและความหวังที่เป็นกิจวัตรประจำวันครับ การที่มีวันหวยออกที่แน่นอนทุกวันที่ 1 กับ 16 เนี่ยมันเหมือนสร้างจังหวะชีวิตนะ มีเรื่องให้ได้ลุ้น ให้ได้คุยกัน ให้ได้ฝันเล็ก ๆ น้อยๆกันเป็นประจำ เหมือนเติมสีสันให้วันธรรมดาธรรมดาที่อาจจะน่าเบื่อไปบ้างอะครับ
อืมหืมนึกภาพออกเลยค่ะ
จริงค่ะ อันนี้เห็นด้วยเลย
และสุดท้ายซึ่งผมคิดว่าน่าจะสำคัญที่สุด คือมันเป็นเรื่องของการซื้อความหวังครับ ถึงแม้ลึกๆอาจจะรู้อยู่แล้วว่าโอกาสมันน้อยมาก แต่เงินไม่กี่สิบบาทหรือร้อยกว่าบาทที่จ่ายไปเนี่ย มันแลกมากับความรู้สึกว่า เออ อาจจะเป็นเราก็ได้นะที่โชคดี อาจจะพลิกชีวิตได้ อาจจะปลดหนี้ได้ มันเป็นความหวังที่ดูเหมือนจะจับต้องได้ ในราคาที่คนส่วนใหญ่พอจะเอื้อมถึงได้ สำหรับหลายๆ คนมันคือการลงทุนในความฝันรูปแบบหนึ่งนั่นเองครับ
เข้าใจเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการซื้อความหวังนี่น่าจะตรงใจหลาย ๆ คนมาก ๆ เลย แล้วไอ้เรื่องการหาเลขเด็ดที่เป็นกิจกรรมยอดฮิตมาก ๆ ของคนไทยนี่ล่ะคะ มันสะท้อนวัฒนธรรมความเชื่ออะไรของเราบ้าง เห็นมีวิธีแปลก ๆ เยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ครับ วิธีหาเลขนี่หลากหลายมาก แล้วก็น่าสนใจจริง ๆ ครับ มันสะท้อนความเชื่อที่ผสมผสานกันเยอะมาก ทั้งเรื่องส่วนตัวโชคลาง สิ่งเหนือธรรมชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปนปนกันไปหมด จากข้อมูลที่รวบรวมมานะครับ วิธีฮิตๆที่คนไทยนิยมใช้กันก็มีตั้งแต่เลขไกลตัว อันนี้เบสิกสุดๆ วันเกิด อายุ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่อะไรทำนองนี้
อันนี้คลาสสิกค่ะ
เลขจากเหตุการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับ แปลงเป็นเลขได้หมด รถชน งูเข้าบ้าน คนคลอดลูกบนรถ หรือแม้แต่เลขฝาโลง เลขอายุคนดังที่เพิ่งเสียชีวิต
โห
เลขจากความฝัน การตีความฝันนี่ก็เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งเลย มีทั้งตำราทำนายฝัน มีทั้งไปถามผู้รู้
เลขจากการไปขอพร อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เลย คือการเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่เชื่อกันว่าให้โชคด้านตัวเลขโดยเฉพาะ อย่างเช่นที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คำชะโนดที่อุดรศาลเจ้าแม่งูจงอาง กรุงเทพพญาเต่างอยสกลนคร แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ
อืมอืมค่ะ
เลขจากพิธีกรรม บางทีก็มีทำพิธีเฉพาะเลย เช่น ดูเลขจากน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์หรือบางคนก็มีสวดคาถาขอหวย คาถาเสี่ยงโชคโดยเฉพาะเลยก็มีครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นการพยายามหารูปแบบหรือสัญญาณอะไรบางอย่าง ท่ามกลางความไม่แน่นอนเลยนะคะ ทั้งๆที่เราก็รู้จากมุมคณิตศาสตร์แล้วว่าจริง ๆ มันเป็นการสุ่มแท้ๆ แล้วนอกเหนือจากเรื่องความเชื่อพวกนี้แล้ว มีเคล็ดลับอื่น ๆ ในเชิงปฏิบัติที่พอจะแนะนำสำหรับคนซื้อลอตเตอรี่ได้ไหมคะ แบบที่ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ
ก็มีเคล็ดที่ไม่ค่อยลับที่รวบรวมมาจากหลาย ๆ แหล่งนะครับ อาจจะไม่ได้การันตีว่าจะถูกรางวัลนะ แต่น่าจะเป็นข้อคิดที่ดีได้ครับ อย่างแรกซื้ออย่างสม่ำเสมอ แต่ต้องพอดีกับกำลังทรัพย์นะครับ อันนี้สำคัญมาก แน่นอนว่าซื้อบ่อยก็มีโอกาสมากกว่าไม่ซื้อเลย แต่ต้องอยู่ในงบที่เราไม่เดือดร้อนจริง
ค่ะ อันนี้สำคัญ
ๆ อย่างที่ 2 กระจายความเสี่ยงเรื่องตัวเลขครับ มีคำแนะนำจากวิดีโอที่เราดูบอกว่า อย่าไปเลือกเลขชุดที่มันฮิตมากๆ เช่น 1 2 3 4 5 6 หรือเลขวันเกิดเรียงๆกัน เพราะถึงแม้จะโชคดีถูกขึ้นมาจริง ๆ ก็มีโอกาสสูงมากที่จะต้องแบ่งรางวัลกับคนอื่นอีกเป็นร้อยเป็นพันคนทำให้สุดท้ายได้เงินน้อยลงไปเยอะเลย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ลืมคิดข้อนี้ไปเลย
เอกสารอีกอันบอกว่าให้ลองพิจารณาเลขที่ไม่ค่อยมีคนเลือก เช่น เลี่ยงเลขตอง 111 222 หรือเลขเรียงติดกันยาวๆ 1 2 3 4 5 เพราะตามสถิติแล้วเนี่ยโอกาสออกมันน้อยกว่า แล้วคนก็ไม่ค่อยซื้อกันด้วย การเลือกเลขที่มันกระจายกระจายกัน หรือเลขที่คนไม่ค่อยนิยม อาจจะดีกว่าในแง่ที่ว่า ถ้าเกิดถูกขึ้นมาจริง ๆ อาจจะไม่ต้องไปแบ่งรางวัลกับใครเยอะ หรืออาจจะไม่ต้องแบ่งเลยก็ได้ครับ
อืม น่าสนใจค่ะ
ข้อต่อมาอันนี้สำคัญมากจริง ๆ ตรวจสอบรางวัลให้ละเอียดทุกครั้งครับ สลากใบที่เราซื้อมาเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกรางวัลที่ 1 แต่มันอาจจะถูกรางวัลข้างเคียง รางวัลเลขหน้า รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งรีบทิ้งเด็ดขาด ควรตรวจกับผลรางวัลอย่างเป็นทางการให้ครบถ้วนทุกรางวัลเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เคยเห็นข่าวอยู่บ่อยๆ ว่าเกือบจะทิ้งไปแล้ว
ครับผม อีกวิธีหนึ่งคือ ลองพิจารณารวมกลุ่มซื้อ syndicates ดู การรวมเงินกับเพื่อนหรือคนรู้จัก หรือเพื่อนร่วมงาน ซื้อสลากชุดใหญ่ ๆ หรือซื้อหลาย ๆ ใบ มันช่วยเพิ่มโอกาสถูกรางวัลใหญ่ทางสถิติได้จริงครับ แต่ก็ต้องทำใจนะว่า ถ้าถูกขึ้นมาจริง ๆ รางวัลมันก็จะถูกหารแบ่งกันไปตามสัดส่วนที่เราตกลงกันไว้ ก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนแต่แรกเลยนะครับ เรื่องนี้
ค่ะ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกัน
สุดท้ายมีข้อคิดติดตลกนิด ๆ จากวิดีโอของอังกฤษนะครับ เขาบอกว่าอย่าซื้อลอตเตอรี่ล่วงหน้านานเกินไป
ทำไมคะ
เพราะเขาคำนวณทางสถิติขำๆนะครับว่า โอกาสที่เราอาจจะเป็นอะไรไปก่อนวันหวยออกเนี่ยมันมีสูงกว่าโอกาสที่จะถูกแจ็คพอตซะอีก <laughs> ซื้อใกล้วันออกหน่อยก็ดี อันนี้เป็นมุกสถิตินะครับ ไม่ต้องจริงจังมาก
ก็จริงของเขานะคะ ฟังดูเป็นเคล็ดลับที่ผสมผสานกันดีค่ะ ทั้งสถิติ จิตวิทยา แล้วก็การจัดการความเสี่ยง สรุปแล้วเรื่องราวของลอตเตอรี่หรือหวยเนี่ย มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นภายนอกจริง ๆ นะคะ มันเป็นส่วนผสมของหลายอย่างมากเลย ทั้งคณิตศาสตร์ ความน่าจะเป็นที่อาจจะดูโหดร้ายนิด ๆ จิตวิทยาเรื่องความหวังที่มันทรงพลังมาก ๆ โชคชะตาที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลย แล้วก็วัฒนธรรมความเชื่อที่มันฝังรากลึกอยู่ในสังคมเรา
ใช่เลยครับ การที่เราเข้าใจความจริงทางคณิตศาสตร์ อย่างเช่น โอกาสที่มันน้อยนิดมากๆ เนี่ย อาจจะช่วยให้เรามองการเสี่ยงโชคอย่างมีเหตุผลมากขึ้นก็ได้นะครับ ไม่ทุ่มเงินไปจนตัวเองเดือดร้อน แต่ในขณะเดียวกัน ความรู้นี้มันก็อาจจะไม่ได้ไปทำลายความรู้สึกตื่นเต้นเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือความหวังที่อาจจะเป็นเหมือนรางวัลทางใจสำหรับบางคนที่ตัดสินใจซื้อสลากไปก็ได้ มันเป็นเรื่องที่แต่ละคนคงต้องหาจุดสมดุลของตัวเองดูครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ สุดท้ายนี้เลยอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า ในเมื่อเรารู้ทั้งรู้ว่าโอกาสถูกรางวัลใหญ่มันน้อยแสนน้อยขนาดนั้น แล้วจริง ๆ รางวัลที่แท้จริงที่ผู้คนอาจจะได้รับกลับไปในทุกๆ งวดที่ซื้อหวยเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ นอกเหนือไปจากแค่ความหวังลมๆ แล้งๆ หรือความตื่นเต้นแค่ชั่วครั้งชั่วคราว บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินรางวัลอย่างเดียวก็ได้นะคะ ลองเก็บไปคิดกันดูค่ะ
จากที่เราได้ฟังรายละเอียดไปทั้งหมด ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านคงจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ระหว่างโลกของคณิตศาสตร์ กับโลกของความหวังและศรัทธา ทางด้านคณิตศาสตร์นั้นชัดเจนครับ ทฤษฎีความน่าจะเป็นได้ชี้ให้เห็นอย่างโหดร้ายว่า โอกาสที่เราจะถูกลอตเตอรี่นั้นต่ำมากๆ ซึ่งตรงนี้เองที่เกิดข้อผิดพลาดทางสัญชาตญาณ เรามักจะประเมินโอกาสที่จะถูกรางวัลสูงเกินจริง เพราะเราจำได้แค่คนที่ถูก แต่ลืมคนที่พลาดไปนับล้านคน นี่คือกับดักทางสถิติที่เราต้องระวังครับ แต่ในสังคมไทย ลอตเตอรี่ไม่ได้เป็นแค่เกมคณิตศาสตร์ แต่มันคือปรากฏการณ์ทางสังคมและวัฒนธรรมครับ พิธีกรรมความเชื่อต่างๆ ตั้งแต่การขอเลขเด็ดจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไปจนถึงการตีความความฝัน มันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่มอบความหวังและความสนุกให้กับผู้คน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุผลทางสังคม ที่ทำให้การเสี่ยงโชคด้วยตัวเลขยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง แม้รู้ว่าโอกาสถูกจะน้อยก็ตาม ส่วนตัวผมมองว่าการซื้อลอตเตอรี่นั้นสามารถมองได้เป็นภาษีของคนจนที่สมัครใจจ่าย เพื่อซื้อความหวังเล็กๆ น้อยๆ ในการเปลี่ยนสถานะทางสังคม แต่เราต้องระวังในประเด็นเรื่อง ผลกระทบด้านลบของการถูกลอตเตอรี่ ที่แหล่งข้อมูลภาษาอังกฤษได้เตือนไว้ครับ คือหลังจากถูกรางวัลใหญ่ ผู้คนจำนวนไม่น้อยกลับมีชีวิตที่แย่ลง เพราะต้องเผชิญกับภาระภาษี การต้องแบ่งรางวัลให้ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่การจัดการเงินก้อนใหญ่ที่ผิดพลาดจนนำไปสู่การล้มละลาย ผมเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวครับ ไม่ได้ถูกรางวัลใหญ่หรอกนะครับ แต่ตอนที่ได้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ สิ่งที่ตามมาคือการใช้จ่ายที่มือเติบโตขึ้นทันที โดยไม่รู้ตัว มันสอนให้ผมรู้ว่า การบริหารจัดการเงินสำคัญยิ่งกว่าจำนวนเงินที่เราได้รับซะอีกครับ การวางแผนการเงินที่ดีจึงเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ว่าคุณจะถูกรางวัลหรือไม่ก็ตาม ในท้ายที่สุด การเสี่ยงโชคไม่ใช่สิ่งผิดครับ แต่เราต้องเข้าใจมันอย่างรอบด้าน เข้าใจความน่าจะเป็นเพื่อไม่ให้ซื้อเกินตัว เข้าใจผลกระทบทางการเงิน เพื่อให้เตรียมพร้อมรับมือกับความรวยที่ไม่คาดฝัน และเข้าใจความเชื่อ เพื่อให้เราเคารพวัฒนธรรม แต่ไม่หลงงมงายจนเกินไป คุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรครับ สำหรับคุณแล้ว ลอตเตอรี่คือคณิตศาสตร์ หรือความเชื่อมากกว่ากัน และคุณคิดว่าการจัดการเงินหลังถูกรางวัลใหญ่ เป็นเรื่องที่สังคมควรให้ความรู้มากกว่านี้ไหม มาร่วมแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และถ้าคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ประเด็นที่น่าสนใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องอ่านมาเล่าของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้มาเล่าให้คุณฟังอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับข้อมูลในวันนี้อ้างอิงจากบทวิเคราะห์คณิตศาสตร์ความน่าจะเป็น บทความเกี่ยวกับผลกระทบทางการเงินหลังถูกลอตเตอรี่ และการสำรวจพิธีกรรมความเชื่อในการเสี่ยงโชคของสังคมไทยครับ